ว่าการแข่งขันเกมในครั้งนี้ไม่ธรรมดาซะแล้วค่ะดิฉันจะต้องไปฝึกเต้นลับฝีปากประชันมุกอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบสอง คน คุณเห็นแล้วนะคะว่าเสน่ห์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยทีเดียว ในรายการยังไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ สิบสอง คนนี้แล้วออกมาเต้นแล้วใครตัดสินล่ะเราต้องมีคณะกรรมการค่ะเรามีคณะกรรมการที่สามคนมีที่มาแตกต่างกันทำงานในหน้าที่ในแวดวงบันเทิงก็แตกต่างกันออกไปทุกคนมีความถนัดมีความเชี่ยวชาญที่ไม่เหมือนกันแต่สามท่านนี้จะมารวมตัวในรายการนี้ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือพบกับกรรมการทั้งสามท่านเลยค่ะเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กรรมการท่านที่หนึ่งค่ะ และตามมาด้วยกรรมการท่านที่สองค่ะ เขาเพลงคริสติน่านะ เอ๊ยยังไง เป็นวิญญาณนะวิญญาณคริสติน่ามานะ และกรรมการท่านที่สามค่ะ
อกหักไม่ว่า ไม่ได้รักมากคนอย่างเธอมันน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักกันได้
ขอเสียงปรบมือให้กับกรรมการทั้งสามท่านคุณญาญ่าญิ๋งดีเจเอกกี้และคุณตุ้ยเอฟค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยค่ะกรรมการค่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่เมื่อกี้เพลงของพี่พี่เอกเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ใช่เหรอครับ
คริสติน่าค่ะ ตอนแรกดิฉันก็คิดว่าโอ้พี่จีน่ามาจ้า
กลายกลายเป็นเพลงพี่เอกไปแล้ว ก็พี่จีนานะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะพี่จีนา
เออ
พี่ดา
ไม่ใช่
เหรอ
เอกกี้
อ๋อเหรอ
เออ
สวมวิญญาณเขาไปแล้วกันเออ
สุวิญญาณดีใจที่มีพิธีนาเพราะว่ารอเพลง
เอ อ ถามเขาบ้างไหมว่าเขาดีใจหรือเปล่า
พี่จีนาดีใจไหม
เพราะรอเพลงพิธีนาไปหากินตลอดเลย
เออเออเคยขอบคุณเขาบ้างไหม
ขอบคุณ
เออขอบคุณ <laughs> ดูสิกรรมการคุณเห็นไหมเมื่อเมื่อกี้ที่เขาเต้นกันสิบสองคนคุณได้แอบมาดูไหม
อืม โอ้โห
เต้นอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นะคะ
แอบดูสิ
เออ
ต้องต้องบอกว่า
ศึกศึกนี้ใหญ่หลวงนะ
ใช่ไหม
ศึกนี้ใหญ่หลวงนะครับ
เป็นศึกของสยามประเทศนะคะ
โอ้โห
เออเป็นการช้างชนช้างใช่ไหม
ใช่
เป็นศึกของสยามประเทศ
เรา เราต้องใช้วิธีการใส่กัน ใส่เข้าสู้
กลัว กลัวมากเลยตอนแรกกลัวแบบเฮ้ยเต้นกันขนาดนี้ถ้าเกิดว่าใครตกมันมาสักคนจะทำยังไงอ่ะ
คนไม่ได้แมว
กลัวมาก
ใช่ไหมแต่ละคนเป็นความรู้สึกยังไงบ้างอายายาหญิงเป็นไงเราเคยเป็น
อืม
commentator แล้ว commentator ครั้งนี้คือ สิบสองคนที่แบบบิ๊กเบลฮึ่มทั้งนั้นเลยอ่ะ
คือเรื่องหญิงว่าของหญิงเนี่ยคงรับในส่วนของ performance นะคะในเรื่องของการเต้นดังนั้นเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยพื้นฐานทุกคนมีอยู่แล้วแต่ว่าระหว่าง
เออ
สิบสอง วีคที่จะจะเจอเนี่ยจะมีการพัฒนายังไงแล้วก็หญิงเนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องของการเต้นหญิงละเอียดมากนะคะ
อ่า
เพราะว่าเคยเป็นคุณครูมาด้วยดังนั้นค่อนข้างละเอียดฉะนั้นก็ต้องตั้งใจนะสำหรับทุกๆคนเพราะว่า
อ่า
commentator คนนี้
เฮียบนะ
ถึงแม้จะเป็นผู้หญิงแต่ก็เฮียบนะ
อ่
ดุนะคะ
เออ
า
อ่า
นางเต้นละเอียดนะให้ไปผ่านนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่า
ค่ะ หกเจ็ดแปด split คือ split เตะขาสูงคือขาสูง
อ่
โอ้โห
ต้องได้องศานะคะ
า เวลาเตะขานางให้ค้างก่อนนะจ๊ะวัดก่อนจ้า
เอาวัดก่อน
เออ โหดนะจ๊ะเอกกี้
อะไรจ๊ะ
เธอจะเอาอะไรมาตัดสินอะไรยังไงเธอเชี่ยวชาญอะไรเต้นได้ไหม
ก็พอได้
เหรอ
ในเมื่อน้องเขาละเอียดแล้ว
เออเธอยังไง
อ่า
พี่ก็ต้องตัดสินแบบโบกลวง
หยาบ มีประโยชน์อีกนะ
ไม่ใช่
ชอบตรงพี่แม่บอกอย่า
ยังไง หยาบ
ยากเราต้องโบกลวงเลยดีกว่าอ่ะเราก็ตัดสินแบบดูภาพรวม
อ๋อเหรอ
เรื่องการแต่งกายเอ๊ะเธอแต่งมาตรงนั้นห้อยตรงนี้ห้อยเกินไปหรือเปล่าตรงนี้ปกปิดตรงนั้นได้หรือเปล่า
อ๋อ
เป๊ะไหมเป๊ะ
อ๋อ
เออเป๊ะ
ไหม
เธอต้องเก็บเก็บนิดนึง
ไหม เก็บได้เพราะเก็บได้ไงมันซ่อนได้เออแต่คุณต้องต้องแบบฮึดหน่อยเออเต้นให้จบเพลงแล้วค่อยปล่อยแหละ
เออเออ เหมือนเธอเก็บ เออไม่ได้เหมือนเธอเก็บของเธออย่างงี้เก็บเธอต้องเก็บ
เก็บใช่แล้วก็วิธีการเต้นการโชว์ของเขาเนี่ยเขาส่งมาถึงเราหรือเปล่าเอ
อ๋อ entertain มาถึงเราไหม่มีพลังไหมเออมีสาระเออ
อ ใช ใช่ อืม เธอจะพูดอะไรล่ะที่เหลือล่ะ
เออเออตุ้ยตุ้ย
ผมเหรอฮะ ผมผมในฐานะที่ผมเคยประกวดเข้ารายการเรียลิตี้แบบนี้มาเหมือนกัน
อ่าอ่า
นี
นะฮะรอบ่นี้ผมขอเป็นตัวแทนคนดูแล้วกัน
นี
อ่า
ผมอาจ่จะเต้นไม่เป๊ะบ้านโป่งอาจจะไม่แต่งตัวเป๊ะทุกอย่าง
เออ เออ
ผมขอดูเป็นตัวแทนคนดูแล้วกัน
เออ
อ๋อเป็นแบบว่าคนดูเหมือนคนดูอยู่บ้านเรารู้สึกยังไงอะไรยังไง
อ่าครับผม เพราะผมเคยเข้าเข้าบ้านสิบสองวีคให้คนทั้งประเทศดูแล้วรอบนี้ผม
ฮะ
อ๋อ
ขอดูบ้างอะไรเงี้ยฮะอ่า
อ๋อ คล้ายๆพวกถ้ำมองนะ
บางทีคนดูก็
ฮะ
เออ
จะชอบไงสมมติบางทีคนดูก็ชอบแบบไม่ต้องเป๊ะมากบางทีเต้นนำ
เออ
choreograph หรือว่าเอ๊ะเต้นมาปุ๊บปุ๊บไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยคนดูอาจจะชอบก็ได้อยู่ที่
อ่า อ่าฮะ
เออ
เสน่ห์เนาะ
อยู่ที่เสน่ห์ค่ะ
บางทีอาจจะไม่ต้องเป๊ะแต่ชอบตลกเอออาจ
เออ
อ่า
จะฮาเออ
บางคนมีของแต่เต้นไม่เป๊ะ
เออ
อ่าก็เป็นไปได้
เออ มีของไหมเราอ่ะ
หืม
เราอะแหละไม่ต้องไปหันไปถามเขาเราอะมีไหม
มีมี มีแต่เก็บไว้อยู่เดี๋ยวต้องแสดงออกมาในรายการนี้แหละ
มีนะ เออเก็บ เออเก็บนะอ่ะคุณคิดว่าสามคนในฐานะที่คุณต้องมาอยู่ด้วยกันดูการโชว์ในครั้งนี้ทุกๆวีคุณว่ารายการนี้มันจะมันขนาดมันจะแซ่บขนาดไหนฮะ
อืม
คือความแซ่บคงเห็นไปแล้วนะคะทั้ง สิบสอง ท่านเมื่อกี้เมื่อกี้แอบฟังอยู่ข้างหลังต้องบอกว่าแต่ละคนก็สุดฤทธิ์มากๆนะมากันแบบว่ามาเต็มนะคะก็คิดว่าความสนุกนอกจากเรื่องของ
อ่า อ่าอ่า
performance บนเวทีเพลงต่างๆแล้วที่ถูกคัดเลือกในแต่ละวีคความสนุกสนานตรงนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะดึงออกมาได้คือความเป็นตัวเขาอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันสำคัญมากคิดว่าคนที่บ้านก็คงอยากจะเห็นพวกเราเองก็อยากจะเห็นด้วย
อ่า อ่า
อืม
เอกกี้ล่ะ
โอ้ยสนุกแน่นอนเพราะว่าการที่เราเห็นคนที่แบบอวบอั่นเนี่ยมาเต้นเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยอย่างพวกเราเนี่ยเวลาดูเฮ้ยเราพอได้ถูกป่ะแต่เวลาคนอวบอั่นมาเต้นเฮ้ยทำไมเขาทำได้เราตะลึงมันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทางบ้านที่อาจจะหุ่นรูปร่างแบบนี้เนี่ยไม่ได้แล้วฉันต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออ เราตะลึงไหมเออ เออ เอ อฟาดไปฟาดมาทีวีแตกอย่างงี้
<laughs> ซื้อใหม่อย่างงี้เออ
เอาเออ อ่าตุ้ยนะครับ
ผมว่าเป็นเรื่องความมุ่งมั่นครับเพราะว่า
เออ
กับกับน้ำหนักตัวของแต่ละท่านเนี่ยสิบสองสิบสองคนเนี่ยถ้ายิ่งหนักมากเท่าไหร่ยิ่งต้องพัฒนาแล้วก็มีความมุ่งมั่นความตั้งใจมากขึ้นเท่านั้นครับผมนะ
เออ อ่านะอ่ะสุดท้ายคุณมีความหนักใจไหมกับการที่จะต้องมาเป็น commentator ในครั้งนี้และเป็นกรรมการในครั้งนี้
ผมก่อนเลยครับหนักใจมากฮะเพราะว่าจริงๆ
เออ คุณกลัวไหมคุณกลัวแบบวิจารณ์เขาไปอ้าวไอพี่ตุ้ยไม่เงี้ยเป็นเออ
เออนั่นแหละก็จะกลัวจะกลัวกลัวโดนกระโดดทับเหมือนกันนะฮะแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือจริงๆผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเคยผ่านการประกวดตรงนี้มาก่อนผมคงจะดูในเรื่องของพัฒนาการครับของของทั้งทั้งสิบสองคนที่ที่เริ่มอยู่ตั้งแต่วีคแรกเลยนะฮะซึ่งก็เอาตัวเองเป็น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 บรรทัดเขาเรียกอะไรบรรทัดฐาน
เออ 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 อ่า
นะฮะใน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 แต่ละวีคที่เขาทำออกมาครับผม
อ๋อเหมือนกับเราที่เคยเข้าไปอาทิตย์แรกเราอาจจะแบบโอ้ยังเป็นไม่เป็นอะไรเลยแต่พอแบบอยู่ไปเรื่อยเอ้ยคนนี้เขาเฮ้ยเริ่มดีนะ
อ่าครับผม อ่าฮะ
เออเรารู้จักเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการตรงนี้ดีอ่านะคุณจะเป็น
ใช่ฮะ
commentator แบบไหนยังไงใจดีไหมหรือว่าโหดหรือว่าไง
ผมฮะ ผม ผมแอบมีแอบชอบอยู่คนสองคนนะ
คุณแอบชอบใครคะ
ผมไปดูมาผมแอบดูมานะ
จริงหรือเปล่า
จริงๆจริงๆฮะแต่เรายังไม่
อืม
เมื่อกี้มีชมว่าใครขาเล็กนะ
พูดดีกว่า ฮะเลียวไง
เมื่อกี้มีบอกคนไหนขาเรียว
อ๋อ
คนไหน
ก็ก็ก็อย่าผอมแล้วกันนะฮะ
เออ
ถ้าผอมมาเรามีเรื่อง
เออ
อย่าผอมแล้วมาถึงตุ้ยแล้วกันเอ
เมื่อกี้มีมีคนไหนนะที่มาเพราะว่าบอกเดี๋ยวโดนแฟนบอกเลิกหรืออะไร
อ มีไก่ไก่ชื่อไก่เป็น manager สปาเออ
อ่าผอมมานี่เจอพี่ตุ้ยเลยนะ
นะนะ
เออ
อ่า
อย่าพลาด
เออ
ท่าทาง
มา
นางแซ่บท่าทางนางแซ่บ
ฮะ
อืม
อ่ะเอกกี้มีความหนักใจไหม
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเป็นกรรมการอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หนักใจพอสมควรนะเพราะแต่ละคนนี้เขาก็มาเต็มสิบสองคนเนี่ยคือชีวิตของเขาอยู่ในกำมือของเราไง
เออ อืม ใช่ เออ เออ
เราก็ไม่อยากจะใจร้ายไง
เหรอ
แต่ก็ไม่ได้ไงมันคือกติกาของเกมไง
นี่ไง
เราก็ต้องแบบว่าให้คะแนนตามเนื้อผ้าตามโชว์ในแต่ละวีกันละกัน
ไม่ได้เกี่ยวกับความหล่อความล่ำหรืออะไรทั้งสิ้นอ่ะ
เกี่ยว
พูดซะดีนะพี่จบซะแม่
เอา
มีความยุติธรรมอย่างสูง
เขาเรียกว่าเสน่ห์เนี่ยเสน่ห์มันซื้อไม่ได้ถูกป่ะเสน่ห์แต่ละคนไม่
อ่า
ต้อง
เหมือนกันถ้าเสน่ห์มาเราก็ต้องจัดเต็มให้เขาเออ
เออ เออ อ่าถ้าเสนียดมา
เสน่ห์มา
อ่าก็ไล่ไป
ก็จัดให้เขาเบาๆ
เออ คอยจับตาดูการเมาส์มอยของนางและการ commentator
เป็นนางไปแล้วเหรอ
เออนายโอ้โห เออก็เดี๋ยวค่อยๆดูแล้วกัน และที่ฉันจะบอกเลยนะว่าฝีปากของแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่น้อย
โอ้โหเมื่อกี้เท่าที่ฟังเนาะ
เออ
ศึกหนักจริง
สิ่งนี้ใหญ่หลวงนะ
จริง
เออ
เป็นศึกของสยามประเทศ
เห็นเธอบอกว่าเธอจะเบาๆนี่เธอเบาไม่ได้แล้วนะหญิง
เบาคือ
อืมนี่
เออบอกเออ
เบาคือ
อันเนี้ยนะเห็นนิ่งๆนะแต่ฉันว่าเขาจะแบบว่าฟาดฟันอ่ะพอถึงวันวันวันนั้นนะเขาต้องเบงมาเลยจ้ะ ดาบคู่ เป็นไงเราจะเป็นกรรมการแบบไหนหญิง
ของหญิงก็คงอย่างที่หญิงบอกอะค่ะก็คงไม่ได้ว่าเครียดซะทีเดียวแต่ว่าหลักๆหญิงดูในเรื่องของการเต้นเพราะต้องบอกว่าตัวหญิงเองหญิงคลุกคลีกับการเต้นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะแล้วก็จริงๆผ่านเวทีแต่ก่อนหญิงก็ตัวเท่านี้เหมือนกันค่ะตอนเด็กๆ
อ่า ค่ะ ค่ะ จริงจริงเหรอ
แต่ก่อนหญิงก็ตัวเท่านี้เหมือนกันแล้วก็ใช้มานะพยายาม
เออ
วันหนึ่งก็ตัวเท่านี้นะคะฉะนั้นหญิงก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรียกว่า
อ่า
inspiration สำหรับน้องๆที่เข้ามาในวันนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหญิงว่าเมื่อเราฝันอะไรหรือเราต้องการอะไรมันไม่ได้ไกลเกินความพยายามแล้วก็ความมุ่งมั่นดังนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็น commentator ที่เน้นในเรื่องการเต้นแต่ก็นอกเหนือจากการเต้นหญิงก็ดูในองค์ประกอบอื่นๆด้วยความตั้งใจแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเรื่องของการ shining แสงสว่างของตัวคุณอะไรเงี้ยอืม
อืม นะเอาละนี่คือความคิดเห็นของคณะกรรมการทั้งสามท่านนะคะที่จะอยู่ในรายการ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตเดี๋ยวเราจะได้ดูลีลาการคอมเมนต์ของแต่ละคนความเฉียบขาดเฉียบคมหรือการประทะฝีปากกันระหว่างกรรมการกับผู้เข้าแข่งขันดิฉันว่ารายการนี้ล่ะค่ะจะมีการกระโดดขึ้นกระโดดถีบกระโดดเตะกันระหว่างกรรมการกับผู้เข้าแข่งขันดิฉันว่าต้องมีหรือไม่ก็โดนกระโดดทับหรืออะไรเงี้ยเข้าไปล็อกคอต้องมีแน่ๆในรายการนี้ติดตามความสนุกสนานได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะกรรมการทั้งสามท่านค่ะน้องญาญ่าญิ๋งค่ะคุณเอกกี้และคุณตุ้ยคุณตุ้ยค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ เอาล่ะกรรมการไปละอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยแน่นอนนะคะผู้สนับสนุนนั่นเองค่ะซึ่งในรายการนี้แหมดีใจเหลือเกินค่ะเราได้ผู้สนับสนุนมาเยอะแยะมากมายนะคะที่เห็นความสำคัญของการให้แรงบันดาลใจ